สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ พวกเราก็จะทำเป็นกล่องดินสอจากกล่องนมค่ะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง กล่องบรรจุภัณฑ์ สอง กระดาษห่อของขวัญ สาม กาว สี่ กรรไกร ห้า ของตกแต่งค่ะ วิธีทำนะคะ หนึ่ง นำกล่องนมมาตัดในขนาดที่แตกต่างกัน สอง ล้างทำความสะอาดกล่องนม และนำกล่องนมมาเช็ดให้แห้ง สาม ห่อกล่องนมด้วยกระดาษห่อของขวัญ และตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบ สี่ นำกล่องนมมาประกอบติดกัน เราก็จะได้กล่องดินสอหนึ่งชิ้นค่ะ และนี่คือตัวอย่างชิ้นงานค่ะ ลักษณะชิ้นงานได้ชิ้นงานทั้งหมด หก ชิ้น มีรูปทรงลักษณะเป็นทรงกระบอกหลายช่อง ที่ภายในสามารถใส่อุปกรณ์การเรียน หรือของใช้ต่างๆได้มากมาย มีฐานที่แข็งแรงทนทาน และสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ประโยชน์จากการทำโครงงานทำให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ รู้จักนำของเหลือใช้มาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และยังทำให้รู้จักกระบวนการทำงานอย่างเป็นระเบียบขั้นตอน สามารถนำไปใช้งานประโยชน์ในการไว้จัดเก็บอุปกรณ์การเรียน หรือของใช้ต่างๆ ให้เป็นระเบียบ ง่ายต่อการใช้งานและประหยัดค่าใช้จ่าย เบื้องหลังของการทำโครงงาน สุดท้ายนี้กลุ่มของพวกเราก็ต้องขอขอบคุณค่ะ